อันนี้เป็นการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้หน่วยร่วมนะคะ คนสามคนทำงาน สี่ วันได้รับเงินค่าจ้างทั้งหมด หกแสน วอนนะคะ ถ้าคนห้าคนทำงานอย่างเดียวกันนี้ หนึ่ง สัปดาห์จะได้รับเงินค่าจ้างเท่าไหร่นะคะ งั้นเราก็จะให้สมมุติปริมาณงานทั้งหมดเป็นหนึ่งนะคะ เอาคูณกับ สาม และ สี่ ซึ่งเป็นคนงานกับเวลาที่ทำงานนะคะ ก็จะได้เท่ากับทั้งหมด สิบสอง สิบสอง นี้ก็คือของเป็นในหน่วยของปริมาณงาน หลังจากนั้นเนี่ยเอา หกแสน ซึ่งเป็นเงินที่เขาได้นะคะ หารกับ สิบสอง ซะ เราก็จะรู้ว่างานหนึ่งหน่วยได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ สิบสอง หารกับ หกสิบ ก็ได้เท่ากับ ห้าหมื่น นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอางานใหม่ก็คือมีปริมาณงานเป็นหนึ่งเหมือนเดิม คูณกับคนงาน ห้า คน คูณกับวันที่ทำงานเนี่ยเป็นหนึ่งสัปดาห์เลยก็คือ เจ็ด วันนะคะ คูณ เจ็ด ได้เท่ากับ สามสิบห้า นะคะ หลังจากนั้นเอา สามสิบห้า เนี่ยมาคูณกับเงินที่จะได้ในหนึ่งของหน่วยงานนะคะ ก็คือได้เท่ากับ ห้าหมื่น ได้เท่ากับ ห้าหมื่นค่ะ เราจะได้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น วอนนะคะ